สวัสดีค่ะ ปรางกัญญ์ณรัณ วงศ์ขจรไกลค่ะ กรุงเทพค่ะ เล่นไวโอลินค่ะ กลัวผีค่ะ <laughs> น้ำหอมค่ะ ชอบความมองโลกในแง่ดีค่ะ อุ้ยตายแล้ว <laughs> ปลูกต้นไม้ค่ะ จริงๆมันเป็นช่วงโควิดที่ตอนนั้นทุกคนปลูกต้นไม้แล้วก็ยังปลูกอยู่แล้วก็จริงจังมากต้นไม้เต็มบ้านเลยอะตอนเนี้ยอยากไปเดินป่าค่ะ <laughs> คำถามนี้ตอบยากมากเลยเราเป็นคนตลกนะจริงๆแล้ว <laughs> ฟาร์มผม <laughs> บางว่าปางจะเป็นคนปล่อยผมอยู่ตลอดเวลา จะสังเกตได้เวลาจะทำงานอะไรส่วนใหญ่ชอบปล่อยผมมาก คนก็เลยนึกถึงปางเรื่องผมด้วย ท่านถามว่าดูแลยังไงล่ะคะ จริงๆปางจะแนะนำทริคก็คือจะนั่งเป่าพัดลมแล้วก็ดูซีรีส์ไปด้วย ส่วนใหญ่จะพยายามแบบไม่เป่าใดเลย แต่ก็ต้องระวังเป็นหวัดนิดนึงนะคะ <laughs> เรื่องผีเล่าค่ะ <laughs> เรื่องผีเล่าไง <laughs> ขออธิบายได้ไหม เพราะมันเป็นเรื่องที่ผีเล่าให้เราฟัง คือปกติหนังผีหรือว่าเวลาเราพูดว่าเราไปเจอผีมา มันก็คือเหมือนคนเล่าเรื่องผีให้อีกคนนึงฟัง แต่อันเนี้ยผีเป็นคนเล่าไงคะ สำหรับบางคือผีโรงแรมค่ะ คงเป็นของน้องสาวบางอ่ะ เขาเจอที่ห้องนอนตัวเอง เขากำลังสวดมนต์ แล้วคือสวดมนต์อยู่ แต่ผีมาสวดด้วยอ่ะ <laughs> อันนี้โหดที่สุดตั้งแต่เคยได้ยินมาเลยอ่ะ ไม่ไหว หนูว่าจะขอหวยให้แม่แล้วกัน <laughs> ชอบเรื่องไหนตอนไหนในภาพยนตร์เรื่องผีเล่ามากที่สุดคะ